This is a nice pair of earrings ซีลอน ไพลินซีลอนนะคะ เดี๋ยวนี้แพงเหลือเกินและกะรัตหนึ่งเป็นแสนแสน ของนับวันนั้นหายากเต็มที แล้วสีนี้หวานจับใจค่ะ สองเม็ดนี้ห้ากะรัตเก้าสิบแปด เกือบหกกะรัตแล้วกะรัตหนึ่งเขาขายกันเป็นแสน ตกหกแสน แต่เดี๋ยวมาฟังกันพี่ชัยจะขายคุณเท่าไหร่ ในราคาจับต้องได้ ตัวเรือนนั้นคุณทำก็เป็นแสนแล้ว ใช่ไหมคะ เอาสตาร์ทที่สี่แสนแปดแล้วหรือเพียงสามแสนแปด แค่นั้นไม่พอพี่ชัยอยากให้ทุกท่าน ซื้อของดิฉันในแบรนด์ชูชัย แต่ในราคาร่อนเร่จิวเวลรี่จับต้องได้หนึ่งแสนหกหมื่นบาทเท่านั้นตัวเรือนก็แสนกว่าแล้ว จากกะรัตหนึ่งสามสี่พันเหรียญหรือเพียงกะรัตหนึ่ง ไม่กี่พันบาทเองค่ะ ไม่มีใครขายคุณราคานี้ได้ แล้วหวานฉ่ำแล้วเป็นไพลินซีลอนสีหวานจับใจ ออลิวานมีชิ้นเดียวเท่านั้น เพราะพลอยแท้ๆไม่สามารถก๊อปปี้ได้ค่ะ มาอย่างไรก็เป็นแบบนั้นและเป็นของแท้ natural real stone not semi not imitation ที่ใช้ดิฉันขายแต่ของแท้เท่านั้น ราคาดังฝัน make your dream come true โก้หรูจับไปเลยค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นบาทเท่านั้นไปหาที่ไหนมีต้องที่ช่องชูชัย Universe เท่านี้เท่านั้นเองค่ะ จัดไปเลยชิ้นนี้สวยเหลือเกิน จับไป จัดให้ได้ Take it now.